ตอนนี้กำลังพากันหาปูครับพี่น้องป้องไปครับ
โอ้ย
ปูน้อยปูใหญ่หูน้อยหูใหญ่
ประกาศไปครับ
ทีมงาน พี่จันนะครับ กับพี่วิว
นี่ครับ ทำ
โอ้ย
วิถีธรรมชาติของบ้านเฮานี่นะ
พอแล้วบ่ไอ้พอแล้วบ่
ก็มายืน
เด้
แม่นอีหลีอ่ะ
ว่า
เอาว่า
แม่นอีหลีอ่ะ
ตอนนี้น้อยเคยพากันมาหาปูจังซี่บ่พี่วิว
ฮะ
พี่จันตอนนี้น้อยพาเพิ่นมาหาปูจังซี่จักเที่ยวบ่
ว้าย เจ้ามื้อเช้าก่อนไปโรงเรียนนี่ ผมก็จีนะครับ
<laughs>
อีหลีแล้ว
ก็ไม่ใช่วิวอ้ายสองไอ้น้องนะ
แม่น
สองพี่น้องหนูกำพร้าเนาะ
หาคนกุจีเหรอครับ
อ่า
ไอ้นี่มาไปใส่เบ็ดยังมันขึ้นใส่เบ็ดไว้
อ่า
จ้า จริงมันลำบากครับ
อ่า
ลำบากอีหลีทุกข์บ่มีไผทุกข์ซ้ำเฮา
มันบ่เห็นหูจริงเนี่ย
เห็นจังซี่ละ
อันนี้ผู้ใดว่าจักเด้
อ่าครับ
นี่ บ่น้ำนี่
ครับ
น้ำสั่งโบกนี่เพื่อน
อ่า
ตอนนี้มัน
บ่น้ำกินบ่น้ำกิน
โอ้ตะกี้บง
บ่น้ำสั่งโบก
อ๋อตะกี้เฮามาอัน
ครับ
ตะกี้บงนี้บ่เป็นบ่อ
มา
ครับ
สร้างบก
แก่น้ำมึงนี่
บ่น้ำกินอยู่เนี่ย
แม่น
มาแก่น้ำอยู่นี่
แม่นบ่น้ำกินบ่น้ำกิน
ทางอะไรก็ลงมานี่
ตั้งตื่นแต่เช้า
พัดลงมาสิ
อ่า
นี่บ่น้ำอยู่นี่
บ่น้ำกินบ่น้ำกิน บ่น้ำกิน
ที่จริงผมมีน้ำประปาผมมีหยัง
อืม
แล้วก็มาหากัน
ต้องมาถาน้ำแต่เด็กๆ
มาหาที่ละมาหาน้ำ
ตี 1ตี
อืม
2ก็มาเหรอ
บ่น้ำกินตีสองตี้สามก็มา
โอ
ต้องมาหาน้ำไปได้กินนะ
ไปไว้แต่กินเจ้าของ
อืม
ก็ที่จริงมันบ่มีน้ำประปาบ่มีแรงหยังมา ก็มาหากินนี่สิแหละ
เอาละ
ดื้อว่าตอนน้อยๆไม่ใช่วิว
ฮะ
ดื้อป่ะครับ
มันก็ดื้อบ่ดื้อแล้ว
<laughs>
ดื้อแม่ดื้อผู้เดียวนี่ล่ะเห็นไอ้เห็นไอ้เราอยู่บ่
มึนมาติมึนคักเลยแม่นมีวิวเนาะคือได้บ่
เล่นเห็นแต่น้ำผู้ชายนะ
ไปแม่บ่ไปแม่น้ำกดตัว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 
มาเล่นแล้วคันเด็กมากเลยขี่หลัง
ที่หลังอ่ะเกี้ยพ่อหมดแล้ว
เกียร์พร้อมแล้วย่ำแม่บ่มา
นี่ควยหนึ่งอ้ายนี่แม่นเลยนี่
ไป
มันจะมีบ่ครับจะหูล่างบ่
ไปอีหลาที่หลังตลอดตลอด
สวัสดีครับพี่วิวเฮ็ดหยังนี่
ผ้าบอกบกค่ะ
มาหยังก็
มากบก เคยเห็นบ่ค่ะ
บักบก
บุ้ย นี่
โอ้ไวอีกละใส่
นี่ไหม
มันกินได้ติ
ชิมดู
ป้าไปหาอีปู
เออเข้าเจ้าเอื้อนแล้วปะ
บ่ได้กินบ่ได้อยากดอกปะ บักบกวันนี้ไหม
โอ๊ย
โอ้ยรถก็ได้บ่ลบคนหาเอ้ย มื้อนี้แม่วิวสิพาไปหากระปูครับ
มาเลี้ยงเขาสิเฮ็ดหยังเหนียว
บ่มีหยังดอกใส่ยางลงทุ่งลงท่าไปหากระปูพุ่น สิได้กินบ่กระปูมื้อนี้ ยาง
เอาเหมือนเลี้ยงเขาสิบ่ออมมีกระปูบ่ นี่มาทางนี้เอามาไหนดิ
พอดีให้อ้ายเพิ่นนั่น พากันไปหาควายอีปูครับ สิพากันมาหาหูกะปู แม่กี้ว่าอยากกินกระปูครับเอ้าคือเกียร์บ่ได้วะ บักบกครับ This is a บักบก
มันบ่ล่ะ บักรุ่นลงน้ำสิ
เบิ่ง
ค่อยที่มัน
ซุปไอ้ผู้เพิ่นมาหากระปูพี่น้องเอ้ย
บักรุ่นลง
มันมีบ่ละอ้ายมันมีบ่ล่ะมันมีบ่ล่ะ
บ่บักรุ่นลงน้ำเนี่ยเอาตีนถีบ
จักมีบ่มีเราตีตีบ่
เอา จังได๋เฮ็ดจังได๋ก็
เฮ้ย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 อู้ตายเกิดเด้อ
เฮ็ดว่าจังได๋ก็ว่าจังได๋ก็
เด้อเอาเลยบ่บอกกันว่าเด้อ
เอา
โอ้ย
คือว่าให้ไปหาผักบุ้งไปเฮ็ดหยังเราก็
ตีเทียบแล้ว
ถีบเลยน่ะ
ตีเทียบล็อกแล้ว
เอา
เอาบ่ตีเทียบเฮ้ยเกิดมาไป
เอาบ่หนาวติอ้าย
เกิดมา ตาตีเทียบเร็วๆเกิดมาตาตีเทียบลงน้ำเร็วๆ
ขึ้นมาจะเต้เก่งบ่ได้ใส่ ห่วย
เฮ้ยเฮ้ยเกิดมา
เด็กก็เฮ็ดบาปบ่บาปทุกเลย้
โอ ตีนถีบเลยบัดนี้
เออกาตีเทียบแล้ว
โอ้ยแห่งหนาวเนาะ
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
เอาแม่
เดี๋ยวมานะ
บ่หนาวหรอก
ได้สามตัวดูเนี่ย
มันหนาวบ่เป็นดอกบ่รุ่น
ป้าอยากได้อีกับปูสามตัว
สามตัว
โอ้ยตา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 ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ลงแล้วบ่มีดังเอาปลาบ่อ้าย
นั่นเอาอีกแล้ว
พ่อแล้วบ่ละกระปู
ครับผม
อ่า
เอาเลยบาทนี้ โอ้ย ต้องงาออกนึกไม่ห่วย
โอ้สิถีบ
โอ้ยขวดงากูนี่
สิถีบกันกับบ่บอกเฮ้ยห่วงสิ
โอ้ยหมอลำมันก็จะโอ้ยเจ้าน้ำก็จังสี่ละ
โอ้ย
อ้าว
ใส่ละกระปู
บัก อยู่นี่อยู่น้ำนี่ก็ประมาณ
ใส่ใส่ใส่ครับกล้วยมัน
เนี่ย เห็นมาหูปู
โอ้อันหูน้อยๆที่มันตัวเนี่ย
กำลังสิกล นี่มันเป็นหูปูนี่มันหูน้อยหูใหญ่
โอ้นั่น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 
เออนั่นล่ะอันนี้มันหูน้อย
อืม
อันนี้มันก็น้อย น้อยสุดๆแต่ว่าหูใหญ่ อันนี้สิก้นบาทนี่
เอา อืมก้นปูครับพี่น้อง
ปาด ถากอันนี้ไม่ห่วย
อะไรถากวะ
เออถากตัว
ฮะ
มีการถากด้วยเหรอ
เออกระถากก้นบ่ห่วย้
โอ ก้นปูตัวหนึงได้พกมา
ก็บ่แม่น โอ้ก็หลายแต่ถากเนาะ
ต้องมีการถากด้วยเหรอ
ว้า
เอา
เอาสามตัวได้
เดี๋ยว
น้อยทิ้ง
เดี๋ยวที่จับให้เบิ่งบาทนี่เนี่ย
มันฮอดพ่วงมันแล้ว
โอ้ย10 ตัว
ค่ะ
อัน10 ตัวได้ขวดไง
อีเถา
อ่า
อีตาม
มันฮอดพ่วง
อ่า
ตาม คือบักกะมอง
อืม
มันฮอดพ่วงมัน
อืม
กูบักกะบ่
แล้ว นี่ครับ
โอ้ยตายได้มั้ยบักอยู่ได้หน้ามึงตายได้มั้ยฮะ
อืม สามตัวได้เราได้ขวดใหญ่หนึ่ง
ฮะ
นั่น โอ้ยสับเหียงนั่น
นั่น
จับตัวได้ขวดนี้นึง
อืม
ไม่เกิดเด้
มันสับเหียงมัน
สามตัวได้ สามตัวได้ขวดใหญ่หนึ่ง
ขึ้นมามันยังสับนั่น
บ่ได้สับ บ่สับเนี่ย
อืม อืม สิได้พอสามตัวบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
นั่นว่าอย่าง
บอกครับเอาพี่ปิ้วไปเอาคู่มาไหม
เดี๋ยว
ไปเอาคู่มาไหม
เอาคู่มา
นี่ตัวนั่นแหม่ที่ได้ก็เห็นถีบมัน
ว้าวว้าวนักผู้ใดยอมส่งมา
พ่อแม่อย่างนี้
ส่งผู้ใดน่ะ
ส่งบังรุดแหม่ถีบมันลงน้ำแหม่
ฮะ
โอ้ โอ้มันเฮียแม่นบ่ เอา เอาไปเสานี่เฮียแม่
เดี๋ยวกับพวกไม่ใส่อีปูไป
ไอ้น้องไม่
บ่เอาไอ้ปูก่อนเดี๋ยวไป
เอาไอ้ปู
เออไปอีปูก่อน
โอ้ยวันนี้ส่งนี่เฮียเว้ย
เดี๋ยวไปบ่เก็บผักบุ้งกับปล่อยมันเก็บไปผักบุ้ง นะจ้าแม่นบ่ครับ
หมันตัวกินเป็นอยู่ตัวนี้
เอา
โอ
เอามันคือบ่เลิ้กหูคือบ่เลิก
ดีครับ
มันไม่ได้ตัวซ้ำนี่ละไอ้นี่ โอ้นี่ตัวนึงนี่
ว่ากำลังเห็น
ไหน
เอาไม่ก็ได้
โอ้นี่หวานจังสีมันสิหูใหญ่เห็นบ่
เออใช่เลย ว่าตามตัวว่างานอะไรเนี่ย
โอ้แจ๋ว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 
เนี่ยตามตัวว่างาน
ลาบอีปูตัวเข้ามือแรง
ฮะ ลาบอีปู ว่าลาบอีปูอีกละ มีโอสีกับเบิดท้ายมันจบเด้อเพิ่นว่า เฮ็ดหยังก็เฮ็ด เฮ็ดให้มันน่ะ รอดปลอดภัยแม่มันก็ตัวน้อยแท้
น้อยก็เอาน้อยก็ลูกปูคือเก่าตัว
โอ้ยเอาเบิด เอาเบิดใส่ตำบักหุ่งอีแซ่บ
เดี๋ยว
พี่ไว้นึง
อีเท่า ป้าไปกลัว โอ้ดีใส่มึงเนาะ
โอ้โหมันดิ
ปาดก้นกระปู
นี่ซับตัวมันล่ะนะ เนาะ
เป็นโศกคักๆแล้วบัดนี้
จ้า
ปาด คือลุกลงไปเรื่อยๆจังซั่น
โอ้
นั่นๆเห็นแล้วครับพี่น้อง
ลากันเลิกกันเลิกไปส่วนตัวนึง
พี่
พี่มันบ่ทันได้ขึ้นมานั่นมันอยู่หั่น
ตัวนึงอยู่นี่
เอา
โอ้
พี่วิว พี่วิว
ฮะ
เอาถุงมาแม่
ว่าดูแท้ ว่าดูแท้ เอากี่ตัวมึงก็จ้างมึงของมึงมึงดึกเกินไป โอเค เนี่ยทั้งนี้ครับปูนะครับ
โอ้บ่แม่นตัวเดียวกันนี่บ่
เดียวแล้ว
เอาเสียมหน่อยด้วยละ
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้พ่อปั่นลูกตกเถียง
นี่แหละ เดี๋ยวบอกได้ว่าไปกดเงียนะจ้านะจ้าไปกดปูนะจ้านะจ้า
นี่นั่นดี
เดี๋ยว
ตัวใหญ่บ่
บ่ตัวนี้ตัวน้อย
นี่แล้วตัวสีใหญ่ โอ้มันใหญ่ไหม
เออ
นั่นนั่นนั่นปาดมองเดียวไหม
มาแล้ว
มองเดียวไหม
มาแม่นอันเอาไปทางนี้ เอาคือเร็วคือเร็วแท้
คู่เดียวหลายตัวเดียว
นั่นล่ะอยู่หันล่ะตัวนี้หน่อย เอามันคือหลีได้เร็วแท้อย่าซับมันเด้อบังหันมันอยู่หันล่ะ
ว่าบ่แม่นหูมันเลิกไปอีกแล้วบ่พี่วิว เฮ้ยตัวน้อยบ่เอาก็ได้เอาตัวใหญ่พุ่นมันสิถูกต้นอันนี้
ไม่ใช่
อิหยัง
เดี๋ยวไป
ว้าย
โอ้ยพ่อใหญ่กวดกับพ่อใหญ่เกิดกับพ่อปานนั้นล่ะพ่อใหญ่เกิดบ่ได้มาหาดอก
ตัวน้อย
ตัวใหญ่นั่นแหล้วหูมันอันมันอันหูมันไว้
เอา
เออทางหาหู
นี่มานี่
ทางน่ะพ่อ
เลิกไปหนาเลยเห็นบ่บัดนี้ เออ บ่ได้มันก็บ่เอาแล้วมันเลิก
ไม่มันเดี๋ยวมันยอมเลย
เอาบักจกซะก่อนไอ้รัด
ไปล่ะ
ป๊าดสิบ่ใหญ่ปะโถ่บ่
นี่นะ เสียมบ่ได้เด้
ไปล่ะ
ว่าสิบ่แม่นแม่พญาปูบ่นี่
ว่าเงินเดียว มันพี่ฮอดแล้วเนาะ
จกจกเอามือจก
ตกเอา
น่ะมึง ลองดู
โอ้กดให้แล้ว
โอ้ยขวดไหนมันเบิ่ง มือมึงบ่ลง
อ๋อกดถึงก่อนไหม
ก็นั่นล่ะมือมึงบ่ลงมันก็บ่แล้วต้นแล้วหรอ
เดี๋ยว
ถอย
ตาหน้ากูบ่ดีเนาะ
ให้บุหาเว้า
เอาดมมึงดมมึง
จ้า
เอาอยู่ปะ
มาแล้วเว้ย ว่ามันเงียบ
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพี่ยูจับได้ไหม
อืม
จับโชว์ไหม แนวว่ามันตัวใหญ่สไหนป้า
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ตัวใหญ่สุดแล้วตัวนี้ปูน้อย
สี่
ปูน้อยก็สร้างมัน
โอ้ยมันน้อยโพดเขาเอาดอกอนุรักษ์ให้มันขยายพันธุ์
น้อยครับโคตร
คนต้องจักบาทด้วยรัดนะ
เอาเงาเบิ้ง
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่งเอา
แนวเมืองก็จะเบิ่งว่าเป็นไทยเอาตัวเบิ่ง
เอาเลย
ฮึบ
คนหานี่ต้องจำอยู่หรอก อยากให้เรา
ปูนี่ปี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 
มีใจ
เอานี่หวยหนึ่ง
ปนี้โนฟังเห็นแต่ไก่ว่าฟังเนาะปนี้โนฟังว่าแต่ใจ
เขาเพี้ยนเบิด
เอาเสียบก็เฮ็ดคือจังไก่ก็เสียบมันก็
บ่ปนี้โนฟังเห็นแต่ไก่ว่าฟังปนี้โนฟังเนาะ
อ้ายมันลงหู ลงหูเลย
โอ้ยเนี่ย โอ้
นั่นบ่
เห็นบ่น่ะพวก
ว้าย
เอาโอ้แม่นความเราอีหลีเว้ย
ดักเข้าไปเรื่อยๆไม่ต้องเอาไป ดักเข้าไปอีก กำลังอยู่เว้ย นั่น
ได้อีกแล้ว
นั่น
เอ้
จับจับจับ
แม่จ้าผู้น้อยยืมมือ
มา
นี่นี่หูนี่
แน่ใจแน่ใจ
ตำบักหุ่งกินกับกระปู
เอาตัวน้อยก็สร้างมันเถอะ
กระปูแช่น้ำปลาวันนี้โอ้เขาทาเลย
ฮะ ปูกันเต้น้ำปลา
เอาแม่รับคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มากวนถึงตัวมันดิ
เดี๋ยวสิ
หลงหูได้ปะเนี่ย
เสือป่ะครับนี่เสืออยู่นี่ครับนี่
ตัวใหญ่
อยู่ไป
ตัวโค้งมันแล้ว
แสดงว่า
ตัวโค้งสิ
โอ้คิดพ่อแม่กี้เลยเนาะ
เงี้ยลงไปนั่นแม่เห็นตัวมันเหรอ นั่น
ตัวโค้งมันแล้ว
นั่น
โอ้
ใหญ่เลยป่ะครับ
บ่ใหญ่ปานใด
เออ อ่า
อุ้ยมีแต่กระปูหน่อย
เออสำนีพอดีเลยนี่ครับนี่ แมนสำนีพอดีเลยนี่
ตัวผู้เด่น
บ่ตุ้ง
ว่า ตัวผู้ก็ไม่
งูใหญ่บ่ นี่บ่แม่นห้อย
เนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ยบ่แม่นห้อยเหยียบขี้ตมมือซื่อบ่เนาะ
หมูเมียน
ห้อยงัวตกตมซะนั่น
ค่อยๆไปพ้นกัน
โอ้ยอีหลีนั่นล่ะนี่
เอ้ย พูดต่อไปว่า
นี่หวยนี่มันนี่ได้นะ นี่ครับนี่นี่เลยนี่ปูตัวนี้นี่
เงย
นี่
นี่เด้อีหูนึงไอ้รัดนี่ คนหาเลย
กันนี่ตัวนี้ก็แม่น
คนหาเลย
ตัวนี้กดตัวพี่ก่อน กดตัวพี่ก่อน
เอาละ ตั้งไป
ชึบ
ครับปี เอาลงปี
โอ้อันแม่นตอนน้อยๆนี่ก็คือหมอวุฒินี่เป็นขึ้นน้องสุดท้องเลยตัวนี้ เป็นน้องหมู่เลย
โอ้ยก็ยังว่าบักไม่ได้จะได้ว่าบักได้ทีเนาะ
แต่ว่าพี่จันกับไอ้พี่เรานี่ก็คือรุ่นเดียวกันพี่จันสิกรเราเนี่ยเนาะรุ่น
ผมครับ
คนนี้ก่อนครับ
โอ้
จะไม่กดเลยนี่ค่ะ
นั่นล่ะ
รุ่นน้องหมู่พี่วิวกะสิเป็นซุ่มเว้าอยู่นี่หมู่เพิ่นนี่ก็สิมีแต่ซุ่มผู้ชายว่าอย่างนั้นยามเพิ่นเล่นแต่น้อยๆเนาะ
แม่นครับ
แม่น
พี่น้องกัน
เพิ่นนี่เป็นอ้ายเพิ่นนี่เพิ่นนี่ก็สิเป็นอ้ายเพิ่นนี่ผมก็สิเป็นอ้ายเพิ่นนี่
ครับ
ครับผม
เอากลับเอาคน
คนนำหามันบ่พอ
กลเถอะแม่
กดก็กดไปด้วยแต่มันบ่เห็นบ่
จับลงไปจับลงไป
นี่แม่น
พี่
สามหูพุ่น
จับลงไป มาเนี่ย
สามหูเลี้ยงกับ
เอาแม่
ตัวพี่หูหนึ่ง
สามสี่พุ่น
เอาออก นี่มันสิซี่อยู่บ่น้องมึงน้องมึงเดี๋ยว
หืมซับดอกเดียวได้เลยอ่ะ โอ้ยขาเครื่อง
ฮะ
ขา
โมเดลเลย
เออใส่เตียวปัว
นี่อาจารย์เดี๋ยวหูนี่
เฮ้ย
ซับดอกเดียว
เดี๋ยวนี่ นี่มือนี่ก็แม่น
จับโมเดลเลย
นี่ก็แม่นนี่
เงี้ยบ่ล่ะ
ใหญ่เติบเห็นไหมแม่นเบิดนี่
จับจนโมเดลเลย
อันนี้แม่นนี่เห็นไหม
เออลงมา
คนเลย
แม่นเบิดตัวนี่
คนเลยนะ
บ่ดอก
เดี๋ยวเมื่อ
เงินแล้วไป
เดี๋ยวหาหูนี่นะ
หาหนูเย่ผมมาหาหนูเย่แล้ว
อ่ะ
นี่เห็นไหม
เอาลงยึก
จับนี้นะ
แบบนี้เนี่ย
เอา ไม่เอาโอ้นี่ถูกเว้ย
ตัวมันกินน้อย
เห็นไหมก็สิ เออน่ะซับแล้วจ้ะ
โอ้ยมันก็คนละหูเนาะ
บ่ยัง มาคุณ
จ้ะ
มา
เอ้ยโกะ
อีหลี
โอ้ยแม่โก้
ลูกโกะ
หยิบเอาเลยนะ
มานะ
ลูกโกะลูกโกะ
โก้ก็ไปแล้วโก้เขาบ่นั่นนะ
เอาคือได้เร็วเถอะวะ
แม่โก้มาลูกโก้มา โอ้ยดีใจแล้วลูกก็ไม่โก้มันมู
เอ้ยลูกโกะ
ไม่รู้ว่า เอาลูกก็เอาลูกมาเปลี่ยน
คือมาหาหูใหญ่ๆเนี่ย
ก็ว่าหางูใหญ่มันบ่มีเนาะ
บ่มี นี่หูหนึ่ง
นี่เด้พุ่น
เอ๊ะ
โอ้ห้อยคุ้ย
ห้อยควายเนาะ
นี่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 หวยหนึ่งนี่
นี่นะงูปู งูน้อยงูน้อย
เห็นบ่ โอ้ยบ่ บ่เห็น คนว่ามันตาลุกบ่ทัน
โอ้นี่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 ตัวนี้ควายใหญ่แน่นอนเลยนี่ นี่ครับนี่
เมียนเมียนเมียน
หาแต่หูใหญ่บัดนี้เศร้ากินตัวน้อยเด้อบัดนี้
เมียนเศร้าเศร้าเล่นตัวน้อยเด้อ
เออ
ตัวน้อยเนี่ยมันแซ่บ
เอาตัวใหญ่บัด
เดี๋ยวฉันหา
เปลี่ยนไหม นี่หูหนึ่ง
เออ
นั่นโอ้ยอันที่ว่าหาพ่อเด้อบัด
อ่า เอาอย่างสี่ซะตอบ ผู้ใดพ่อควายได้ตัวใหญ่สุดได้เราเขาขวดใหญ่เลยจังซี่เนาะ
เออเอาจัดไป
อืม เออตัวใหญ่เด้อก็ได้
เอาสั่นบ่
อืม
นี่เฮ้ยเฮ้ย เอาควายนี่คือมันใหญ่กว่าหมู่แท้วันนี้ เอ้ยเอาอย่าเลยวันนี้
เอาเสียมมาเสียมมา
ไม่กินอะไรเด้อ
เอาเสียมมา
โอ้กูจะไปหากินไม่กินอะไรแม่
บ่
เอาเสียงมันมา
เอาเสียมมาดุด
บ่ไปคืนมาข้าวบ่
ส่งคือคือเผาอีห่า พอละ
เอาอ๋อตรงนี้มีแต่ควายใหญ่ๆไหม
พอแล้ว ตัวลงเห็นปะ เห็นตัวเห็นปะ
นี่หน่อย
หืม
นี่หน่อยนี่หน่อย
มันก็ทำมันละ
คุณคนนึงเนี่ยคนของพี่เด้ออย่าเขาเลิกเด้อเห็นแล้วเห็นตัวมันแล้ว
เออซ้ำนี่ละพี่
น่ะ นี่อีกจังหน่อยเออได้แล้ว
เนาะ
ออกมา
อย่าให้เลย
ใหญ่
โอ้ยมันติดตะปูหน่อย โอ้ย พอแล้ว
ตกแล้วโอ้ยขาขาดจัง
อากาศ
มา
พูดนี่เลย
นี่เด้สองหูนี่
สองหูเล่นบ่ ใส่แล้วมึงอยากพอมึงได้ไหมล่ะ
นี่ซ้ำนี่ล่ะ
มีแต่ซ้ำนี่ล่ะรุ่นมันซ้ำนี่ล่ะพอดีเลย
มัน
ซื้อปลามาเผาย่างกินเนาะ
มันใจ
ตำบักหุ่งวันนี้ไหมครับ
เอาบ่ย่างปลา
แม่นแล้วก็นั่ง
เฮา สามนิ้วสี่นิ้ว
ถ้าไม่เกินว่าได้ปลาบ่
นั่ง
ทำบ่ได้เฮาก็ย่างปลากินตำบักหุ่ง
เฮาก็นั่งเว้าคุยเว้าหยังกันแล้วก็เข้ารายการเฮาวันนี้ แฟนคลับก็สิได้เห็น
นี่ไปอีปู
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวว่าได้ละถ้วย
มันบ่เลิกได้ล่ะแต่ก็
มันแข็งเนาะมันไอ้นั่นเนาะมันดินมันแข็งเนาะ
นี่หูนี่หูนี่สิเลิกอยู่นี่
เอาเลิกก่อน ดมมืออยู่ก็อยู่
โอ้ยมัน
ฮอดมองแล้วฮอดมองแล้ว
มันเข้าโพงมันแล้วแม่มันถือโพงมันแล้ว
เอามือจกโอ้ย
ฮอดแล้ว
นี่หูนึงนี่
โอ้ตัวก็สิบ่เป็นหูบางอย่าง
โอ้มาแล้วมันออกมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วตัวนั้น
ออกมาแล้วตัวนั้นออกมาแล้ว
นี่มาเอาตัวนี้
นี่ดีอย่าว่ามันออกเด้อคุณน่ะ
เอา
นี่มีหอดอนุบาล
โอ้ย
เล็กน้อยเล็กน้อย
ซ้ำนั่นพอดีคำ
เล็กน้อยปหนึ่ง
พอดีคำ
นี่
เอา
แม่นเบิดแล้วนี่
นี่พี่จันนี่สองหูนี่หูใหญ่ๆนี่
ก็เพื่อนแม่บันแล้วเอาเบิดเด้แม่บัน
หูนี่กับตัวนั้น นี่หูหนึ่งเอาสองหูสุดท้ายนี่ละ
เอาสอง
นี่กำลังดีใช่ไหม
ฮึบ
พอแล้วพอแล้วผู้เฒ่าพอแล้วพอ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 
เอาสิเบิ่งคนหนุ่มมันพอตำแล้วมันว่าผมมันไป
มันสิฮอดโค้งแล้วนะ
เอาผมเลย
อีกบ่กดอีก
โอ้อีกเด้ออยู่ซั่น
อีกเลิกอยู่
เอาเอ้ยเอาเลย
เอาว่ากูเศร้า
เอาอีกเอาอีกสามเที่ย เออนั่นแหละ
นั่นละหนึ่ง
เอากันสามเที่ยต้องเห็นตัวมัน
สอง
สองเที่ยวเห็นตัวแล้ว
โอ้มันขาดเลยสิ
พอละโอ้ย
เอาไปเมื่อโป่งนี่
มือจกมันหลุด
เดี๋ยว จริงนี่
โอ้ยว่าผักเนาะ
รูดบักหอยอยู่ไสก่อเอาบักหอยมายุ่นบ่
ลูกขวางอยู่เถียงอันนี้ทำไอ้รัด ทำลุงรัด
มันสิกลมัน
มัน
มันสิตายเอามือจกซะก่อน
จับแหละ
หอดแล้วแต่มันบ่ถือตัวมันดอกมันอยู่ข้างในพุ่น เนาะ อย่าเดมือมาดิ
ไม่ดี
เดี๋ยวเมื่อ
อย่าเดมือมาดิ ตอนเนี้ยผมปุ่น มันบ่ยอมออก
เดี๋ยวมากัน ไอ้แพ้ก็ไม่ยังสิล่ะ
อ่า
อุ้ย
นี่น่า
น่ะ
ไอ้ลูกแพรไม้ไทยนี่วะ
ไปอีกสองหูเขาก็ไป
อ๋อแต่ไอ้ลูกแพรไม้ไทยก็เคยมาพี่เห็นวะครับพี่จัน
เนี่ย
มากับพี่เกิดแล้วดิ
เรียกหูนี่
เนี่ยมันโมกับมัน
บ่แม่นบ่
เออแม่นแม่นแม่นหูหนึ่งอ่ะอีกหูหนึ่งน่ะ
แม่นบ่นี่
มันมีหูหนึ่งไอเห็นอยู่นี่ไหม
นี่ใส่
อยู่ใส่ปะ เออนี่ละนี่นี่นี่คุยนี่ละนี่ที่ว่าคุยยังไงเออ
นี่กันนั่นล่ะที่ผมสิเอาแม่อาจารย์
แม่นแม่น
อันนั้นเอามาบักจก
ต้นตรงนั้นเอา คุณจองหูนี่ไว้
ถือไว้
มันแม่นหรอห้อยเพื่อน
บ่นี่แหละ
โอ้ยอันนี้แม่นอยู่เนี่ย
หูอีปูนั่นล่ะนั่น สิก้นให้ หูนี่แม่นบ่นี่
เอาคน เอาสิ
คนนั้นบ่ได้ออกกำลังกายโดนละ
นี่เอาให้สารบาทเด้อ
หืม
นี่เอาไปสารบาทเด้อ
แห้งดีไว้หมอรุดนี่
เข้าเป็นแล้ว
แห้งดีไว้ฮึบ
ใช่ค่ะ ไปสร้างไรฮอดใส่หรอ
เออว่านี่มันฮอด
มันสิซับ พอแล้ว
มาแม่
อาจจะสั่นกับผ้ากันก้นถาเด้อ
คือยังเสียม
รูดผ้ากันก้นถาเด้ออย่าสิไปเอาปลา ผ้ากันก้นถาอย่าสิไปเอาปลาไปอาบน้ำจะเข้า
อ๋อครับ
ไปห้ามไม่กี่ออกมา
นี่ครับ มา ขุดเถอะแม่
ยัง
จะไปยังเสียม
เอาไปจับเลย
บ่ก้นถาก็ได้พ่อก็ได้เอา
ก้นถาลวด
เอาเสียมา
พ่อได้อ้อ
หูไปฮอดใส่น่ะ
โอ้ยบ่ออมเรากินกับตำบักหุ่งก็คัก
ฮอดผงไปน่ะ
แม่นสิกินก็ตำหุ่งเดี๋ยวจะ
ฮอดผงไปนั่นเย่ ฮอดผงไป
อันนี้เอาเสียมดามมา เสียมดามขุดออกข้างหนึ่ง
ข้างก้นถาเขาเดี๋ยวไปเอาปลาไปให้
เอาฝาก เอาพี่วิวกระสันกับฝากทีมงานเนี่ย
ฝากข้าเจ้าก้นถาแล้ว
ครับนี่นะก็ทีมงานคนนี้ปู่เฮาก็มีพี่จันพี่น้องวุฒิแล้วก็พี่หยังก็เฮ้อ จำซื้อเราบ่ได้อีกแล้ว
พี่รัฐ
พี่รัตนะครับ
เยอะไม่ขึ้น
พี่ไม่ขึ้นนะครับ
เจ้าของเถียงหน้า
เดี๋ยวแรงว่าเขาสิเอาปูไปเฮ็ดหยังกินต้องติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ
ป้าป้า
โอเคครับคลิปนี้ซ้ำนี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ได้ไปหาแม่กี้กันครับผม
ยิ้มตลกเนาะ